ตรงนี้ภาวนาดีแล้ว มีแต่กลิ่น ของป่า
ใช่ เหมาะมากนะเนี่ยอย่างเงี้ย ชอบ
ครับพระอาจารย์
อาจารย์ชอบที่ไม่มีอะไรเลยนี่แหละ
ครับ เศษนะครับ
แบบได้สองงาน มาทำเนาะ
แต่ตอนนี้คนชาวนาเขาก็ยังทำอยู่ครับพระอาจารย์
อะไรนะลูก
ตอนนี้คนชาวนาเขาก็ยังทำนาอยู่ครับ
อ๋อ
ครับก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับเนี่ยที่เขียวๆเนี่ยครับข้างหน้าครับ
เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
นะเพื่อมาดูว่าจะเริ่มยังไง
ครับผม
มาดูว่าจะเริ่มยังไงจะพัฒนายังไง
ตรงนั้นผมรู้สึกตรงนั้นจะเปลี่ยนก่อน
ไหน
จะชัดอะไรเดิน
ใช่ครับจะเปลี่ยนจากเสาแรก
โอ้พระอาจารย์ขาลุย
แล้วก็เสานี้แล้วก็ยิงตรงไปเลยครับ
อุ้ยอาจารย์
แล้วห้างนานั้นใช่ไหม
ที่ไร่เชิญตะวัน
ข้างนาไม่ใช่ครับ
ยิ่งกว่านี้ เป็นป่าเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้เข้าลึกอะตอนที่หนูไป
ตอนที่โยมไก่ถ่ายรูปไปดูแบบนั่งสำล้อไม่มีอะไรเลย
คราวนี้ลงไป ให้ขึ้นไปรับของกับพระอาจารย์ เป็นวันเกิดพระอาจารย์ทำบุญใหญ่
ที่เก้าเดือน
ไม่เกิดกุมภาเหรอ
แม่เกิดกุมภาวันที่5ค่ะ
เดี๋ยวก็มาทำบุญใหญ่ให้ นะ
ค่ะ
เดี๋ยวลงมาทำแบบล้านนาให้ สืบชะตาหลวงนะ
ค่ะ
สืบชะตาหลวงแบบล้านนา
นี่ที่บ้านนี่ค่ะอาจารย์เขาปักตรงนี้
อ๋อ หัวมันอยู่นี่นะ
ค่ะหัวแหลมแหลม
เอาเราไปตรงนี้เอาหัวมัน
หัวพอดีหัวแหลมพอดีค่ะอาจารย์
เดี๋ยวมางวดหน้าจอโดรนมาด้วยนะคุณ
ครับผม
เอางวดหน้าเอาโดรนมาดูที่ให้หน่อย วัดจากข้างบนนะวัดที่จากข้างบน
ออสใช่ไหมออสขับได้เลยนะครับชื่ออะไรนั่ง ที่บินโดรน
โอ๊ต
โอ๊ตใช่ไหมโอ๊ตมาที่ได้ โอ๊ตเนาะบินโดรน
นะ
ค่ะ
คือที่เห็นธงนี่คือใช่หมด
ใช่ค่ะใช่หมดค่ะ
และที่คนยืนนั่นใช่ไหม
เนี่ยนั่นคน
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือไปถึงตรงนี้แล้วก็ไปยิงยาวไปโน่น
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ยาวพุ่นแหละ
อ๋อ คือจากตรงนี้นะมันยาวไปอย่างนี้
อ๋อยาวไปนู่นธงขาวๆนู้นใช่ไหม
เนี่ยตรงเขานะพระอาจารย์
อ๋อมันยาวไปทางนู้นใช่ไหมโยม
ค่ะค่ะ
อ๋อเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ชนนมาขอดูดิ เอาละ
ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่
ใช่ค่ะ
เราอยู่นี่หัวมันอยู่นี่นะโยม
หัวแหลมแหลมเนี่ยค่ะ
อยู่นี่นะ
ค่ะ
11 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวา อ้าวเอาน้ำมนต์รดน้ำมนต์เป็นสักขีพยาน
ให้โยมถือไว้ก่อน
อายันโตโพธิยา
โมเลสกายานันเทวทโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกติเสปะทาวิโภคะเลอเวเสเกสัพพะ
พุทธานัง
อาปาโต
ปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินัง
อนุกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะ
ทักขินานิกาตวานาลบันดาเต
ปะทักขิเน
ยะถาวาริวหาปุ
ปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินันเปตนาอุปกปปติอิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปจันโทปนาระโสยตาม
มณิโชติระโสยตาสพพิติโยวิวัจจันตุ
สัพพะโลกวินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะวิหารนาสิริสนิจังวุฒา
ปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวราโหนตุ
อเวราโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
อานิคาโหนตุ
อานิคาโหนตุ
สุขีอัตานัง
สุขีอัตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
กิจการสำเร็จ
กิจการสำเร็จ
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
การสร้างศูนย์วิปัสสนาสำเร็จ
การสร้างศูนย์วิปัสสนาสำเร็จ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ความปรารถนาของท่านเจ้าภาพ
ความปรารถนาของท่านเจ้าภาพ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
ชโยนิจจัง
ชโยนิจจัง
ขอให้งานสร้างศูนย์วิปัสสนา
ขอให้งานสร้างศูนย์วิปัสสนา
ที่คุณย่าพินิจ
ที่คุณย่าพินิจ
ไข่แก้ว
ไข่แก้ว
น้อมถวายในวันนี้
น้อมถวายในวันนี้
จงสำเร็จเสร็จสมบูรณ์
จงสำเร็จเสร็จสมบูรณ์
จงทุกประการเธอ
จงทุกประการเทอญ
ภวตุสัพพ
พมังคลาลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาลคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาลคัน